ได้ยินครับแบบเปิดกล้องอะไรอย่างงี้ได้แบบให้เห็นหน้าอะไรเงี้ย
เห็นพร้อมเห็นหน้ายังอะ
พอครับ
เปิด
Surprise, motherfucker.
โอ้ยต่อยกล้องโอ้ยโอ้ยต่อยกล้องด้วย โอเคครับทุกคนก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันเนี่ยนะครับผมมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับนั่นก็คือเว็บปั๊มตังผมเองนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้คือผมมีเพชรอยู่แค่4เพชรนะครับวันนี้ผมจะมาปั๊มเพชรครับทุกคน นั่นก็คือเว็บสมายเพย์เองนะครับเว็บเพิ่มโอกาสยิ่งสุ่มยิ่งออกง่ายนะครับผมลองแล้วเพชรออกง่ายมากแล้วก็ในเว็บนะครับก็จะมีบัตรเติมเกมขายนะครับไม่ว่าจะ Garena เลเซอร์พินแล้วก็ X Cat A Cat บอยแบงอะไรนะครับแล้วก็มี item code ขาย item code ของ Free Fire ขายนะครับไม่ว่าจะตัวละครของวูฟ้าหรือกล่องชุดบลูนะครับมีนะครับในเว็บนะครับแล้วก็มี ID เกมขายนะครับแล้วก็ในตัวเว็บเนี่ยจะมีวิธีเติมเงินเข้าเว็บ 4 รูปแบบนะครับมี Wallet Gift KBank True Money แล้วก็ True Wallet นะครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็สมัคร Username ก่อนครับสมัคร Username กับ Password เราก่อนเลยแต่ถ้าใครไม่อยากยุ่งยากนะครับสามารถล็อกอินผ่าน Facebook ได้เลยนะครับ แต่วิธีเข้าสู่ระบบนะครับก็คือว่าเราต้องกดติ๊กถูกที่ฉันไม่ใช้โปรแกรมอัตโนมัติก่อนวันนี้คือผมจะมาเติมในรูปแบบของ True Wallet นะครับทุกคนอันดับแรกเลยนี่เราก็ใส่เบอร์ไปแล้วก็ใส่จำนวนเงินปุ๊บ โอนเงินเราเช็ครายละเอียดได้เรียบร้อยนะไม่ว่าจะชื่อหรืออะไรนะครับเช็คให้เรียบร้อยแล้วก็ยืนยันไปแล้วทีนี้เราก็นำเลขอ้างอิงนะครับมาใส่ในเว็บแล้วก็กดติ๊กถูกด้วยนะครับมันเป็นเพื่อความป้องกันของตัวเว็บนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจนะครับในเว็บก็จะมีช่วยเหลือนะว่าจะช่วยเหลือสมัครหรืออะไรนะครับมีหมดเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาลองสุ่มเติม Diamond Free Fire นะครับนี่ไม่ต้องพูดอะไรเยอะหมุนเลยละกัน ขอหน่อยละกันเอ้ยดอกแรก68เพชรได้อยู่ได้อยู่ดอกแรก68เพชร โอ้ไม่ได้รับรางวัลวะ เกินไป ไป ต่อเนื่อง เฮ้ย172เพชร ได้อยู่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  แต่ยังไม่พอใจเท่าไหร่ต้องการเพชรเยอะๆต้องการแบบสักแบบ คือแบบหลักพันเพชรอะคือแบบขอขึ้นพันนะปะไปทุกคนเริ่มกันต่อ ไม่ได้รับรางวัลไม่เป็นไรค่อยๆไปเรื่อยๆไปแบบเรื่อยๆแล้วก็ไปบูมทีเดียวแบบเพลงเดียวแตกอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่ถ้าแบบบูมเรื่อยๆแล้วแบบเพลงเดียวแตกอะไรเลยอย่างเงี้ยได้ไปต่อ หยุด เฮ้ย1,800 diamond 1,800 diamond ครับทุกคนผมบอกแล้วมันออกง่ายเป็นไง ลองดู ยิ่งสุ่มยิ่งได้เพิ่มผมบอกเลย เป็นไงล่ะ โอ้1,800 diamond มาแล้วว่ะมาแล้วมาแล้วหมุนต่อต่อ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าเมื่อกี้ได้มันแล้วไม่เป็นไรจะอยากได้อีกเครดิตยังเหลือเครดิตยังเหลือไป เฮ้ยหนึ่งเฮ้ยไม่ใช่ 1,000 เอ๊ะดูผิด 3,697 diamond ทุกคน400 True Wallet ได้มา 5,000 กว่า diamond แล้ว ผมบอกแล้วว่ามันออกง่าย ออกง่าย ยิงสุ่มยิงได้ออกง่ายมาก แล้วก็ใครที่สุ่มเสร็จแล้วนะครับก็มารับรางวัลได้ตรงนี้เลยครับที่เขียนว่าดูของรางวัลที่ได้รับนี่ นี่ครับผลลัพธ์นะครับรางวัลที่ได้เป็นเพชรเท่ากับที่สุ่มนะครับคนดูสามารถเอาไปเติมเว็บสามารถไปเติมเกมอื่นได้นะครับหรือเติมให้เพื่อนก็ได้นะครับแค่เราก๊อปตัวเลขนี้ไป ก๊อปไปปุ๊บ แล้วก็เข้าไปที่บัตร GARENA เลยนะครับแล้วก๊อปปี้ใส่เข้าไปนี่เรียบร้อยนะครับก็เติมเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ใส่เข้าไป นี่นะครับแล้วก็เพชรเข้าตัวเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนี่ 5,743 เพชรนะครับผมบอกเลยว่ารางวัลออกง่ายมากนะครับยิ่งสุ่มยิ่งได้แน่นอนนะครับทุกคน เชื่อผมนะฮะยิ่งสุ่มยิ่งได้ยังไงก็ได้เนี่ยจาก4เพชรกลายเป็น 5,743 เพชรก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเว็บสมายเพย์นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยก็กล่าวสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับช่องแสนดี Channel นะครับคนดูไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมหมิวมานั่งข้างๆนะครับก็คือว่าวันนี้เนี่ยผมจะเอาตัวละครหมิวแล้วก็ให้หมิวเนี่ย พูดกับคนในเพจเดี๋ยวผมจะบอกโก้ว่า มีสาวจะมา test clan เดี๋ยวผมจะฝากโก้ test นะครับแต่ผมจะไม่พูดอะไรในคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะให้หมิวพูดนะครับคือเอาง่ายๆว่าจะปลอมตัวไป test ไง เดี๋ยวผมจะปลอมตัวไป test อันดับแรกเลยคือต้องเปลี่ยนชื่อก่อนเลยนี่เดี๋ยวผมเปลี่ยนชื่อก่อนเลยอันดับแรกเอานี่กันหนูอยากมีผัว
<laughs> เกินเกิน
เอาหนูอยากมีผัวนะ ปั๊บโอ้มีคนตั้งชื่อนี้อยู่แล้วเหรอวะ เอานี่อ่ะ
อ่ะหนูออกหนู
อยากมีผัว
สอง
9 คนแล้วกัน
อืม
อ่ะ
สวย
ได้แล้วคนดูอยากมีผัว9 คนนะชื่อเดี๋ยวขอรีเกมก่อนแล้วกันเดี๋ยวเผื่อชื่อมันบั๊กนะครับเดี๋ยวผมรีเกมก่อน เดี๋ยวนึงรอโก้ก่อนทุกคนเดี๋ยวเราไปรอเดี๋ยวไปรอดูตอนโก้มาแล้วกันโอเคครับทุกคนตอนนี้โก้ก็มาดิเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปใน Discord ละแต่ว่าผมจะไม่พูดแล้วนะผมจะให้หมิวพูดแค่คนเดียวนะทุกคนไปเดี๋ยวไปเข้าดิสกันเลย
ฮัลโหลฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับฮัลโหลได้ยินไหมครับ
อ๋อ ได้ยินได้ยินค่ะ
อันนี้ใช่ที่จะ
สร้างห้องเลยนะคะ
test clan ไหมครับโอเคครับสร้างได้เลย
ใช่ใช่ค่ะโอเคค่ะ
โอเคแบบผมก็เพิ่งตื่นอะไรเงี้ยแบบเห็นสาวทักมาอยาก test clan ผมก็เลยแบบ เปิดคอมแบบ ขี้ตาไม่ล้างหน้าไม่แคะอะตอนเนี้ย
เอออ่อนให้ด้วยนะคะพอดีว่าเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
ได้ครับโอเคครับ
ทำไมเหรอคะชื่อทำไมเหรอคะ
ชื่อแบบ ผ่านเลยอะชอบเลย แล้วผมก็จะแบบเบาๆมือให้แล้วกันนะครับ
อืมโอเคค่ะอ่อนให้ด้วย
เพราะว่าปกติไม่ค่อยมีแบบผู้สาวหรือว่าสาวๆอะไรมา test อะไรเงี้ย
อ๋อ โอเคค่ะ
อ้าวแล้วมีแฟนยังครับ
ยังไม่มีเลยค่ะโสดโสด
โอ้โฮเข้าทางด้วย ไปเว้ยไอโก้เอาหน่อยเว้ย
ดูจากชื่อดูจากชื่อดูจากชื่อ
อ้าวแล้วชื่ออะไรเนี่ย ชื่ออะไรครับชื่อเล่น
ชื่อแนนค่ะชื่อแนน
โอ้โฮ เฮ้ยเอ้ย
อืม
อุ้ย ขอโทษครับแล้วผมจะเบามือกว่านี้แล้วครับขอโทษครับขอโทษครับ
ใจร้ายเกินใจร้ายเกิน
ไอโก้เบาหน่อยโก้สาวแล้วเนี่ยใจเย็นหน่อยใจเย็นหน่อย
ใจร้ายเกิน
ขอโทษครับ อันนี้ต้องยิงผมสี่หัวนะเนี่ย
อืมสี่หัว
เอ้ยเดี๋ยวผมขอสักสามสามแล้วกัน
อ๋อ ให้ห้าเลยค่ะให้ห้าเลย
โอ้โหได้ อ้าวเราอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ18ค่ะ
อายุ18เรามาเป็นสาวรำวง
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย ที่เผลอที่เผลออ่ะ
อืม
โอ้โห
อ๋อโอ้ยขอโทษขอโทษค่ะขอโทษขอโทษขอโทษ
โอ้แต่ทำไมเล่นโหดจังครับ
อ๋อก็ไม่โหดหรอกค่ะไม่โหดหรอก เมื่อกี้มันโฟก
แต่โสดใช่ปะครับแต่โสดแน่นอนใช่ไหมครับ
โสดค่ะโสด ดูจากชื่อดูจากชื่อได้ค่ะ
โอเค ตึงตึงตึงโอ้เล่นตึงเกิน
อื
อุ้ย
ม
โอ้ขอโทษครับขอโทษครับ พอดีแบบลูกกระสุนผมแบบมันว่อนแบบโค้งแบบ
ไม่หรอก
ริบวอล์กเกอร์อะไรเลยประมาณเนี้ย
ไม่ ไม่
ขอโทษครับขอโทษ ไม่โกหกใช่ไหมครับเนี่ยว่าโสดเนี่ย
ไม่โกหกค่ะไม่โกหก
อุ้ย
อ๋อเอาตายตายแล้วเหรอคะตายแล้วเหรอ
ทำไมไม่แตกอ่ะโอ้ดูดูดิดูหมวกเกือบหลุดอ่ะ
เอ้าตายแล้วเหรอคะ
อุ้ย ตายแล้วครับเมื่อกี้
อ๋อ
แปลกๆนะเนี่ยแปลกๆนะเนี่ย
สองหัวแล้วนะสองหัวแล้วนะ
ครับได้ครับ
อีกหัวหนึ่งนี่คือผ่านเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
เอาไหนขอห้าไม่ใช่เหรอครับ
อ๋อเอ้าก็ ก็พี่บอกว่าให้สามหัว ทำไมเงียบจังคะพี่
ตึงมือครับตึงมือครับ
อ๋อ
โหได้เล่นมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
อ๋อเล่นได้ประมาณแค่2 เดือนเนี่ยค่ะ2-3 เดือน
อุ้ย อุ้ยผมขอโทษครับผมขอโทษครับไม่ค่อยอยากยิงผู้หญิงดิ
อืมนี่ขนาดไม่อยากยิงนะเนี่ย
ปกติผมไม่ค่อย test นะเนี่ยผู้หญิงเนี่ยยังไงมัน
อืม
แบบ ไม่รู้อะแต่แบบเห็นโสดไง
อืม
อะไรเงี้ยปกติมีแบบมีแต่คนเขามีแฟนแบบมา test อะไรเงี้ย
อืมถ้ามีแฟนนี่ให้เทหรือเปล่า
ก็ได้ test ได้อยู่ครับแต่ อยู่ที่แบบตามจังหวะแล้วแบบ timing อะไรเงี้ย
อืม อืม
อุ้ยเจ็บไหมเนี่ยเจ็บไหมครับเดี๋ยวผมให้พันยาก่อนนะครับ
เจ็บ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 
ผมให้พันยานะครับแป๊บนึงนะครับ
ไม่ทำไมพี่ใจดีจังอะ
ธรรมดาครับ
อืม
อุ้ย
อุ้ยตายตายอีกแล้วเราอุ้ยอุ้ยขอโทษขอโทษค่ะขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะขอโทษค่ะเมื่อกี้เข้าหัวเลยอะขอโทษนะผ่านอันนี้คือแนนผ่านแล้วใช่ไหมน่ะ
โห ผ่านครับผ่านครับ
อืม
แบบอยากโดนแบบสัก7-3ในสกอร์แบบห่างๆอ่ะ
อื มอาจ
แบบไม่มีแบบสาวไหนยิงผมได้ขนาดนี้เลยอ่ะ
จะพยายามจะพยายามนะคะ
โสดครับ
อืม
โสดพร้อมคบด้วยพร้อมรบกับแฟนเก่าเธออะไรประมาณนี้ด้วย
อืมเรา
อุ้ย ขอโทษครับ
พี่ใจร้ายเกิน
ขอโทษครับ <sighs> ไม่ค่อยอยากยิงเลยสาวๆอะไรเงี้ย
อืม ทำไมพี่แบบว่าชอบยืนรออย่างเลยอะทำไมพี่แบบว่าไม่เดินเข้ามาเลยอะไม่มาแบบ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอ้โห
ขอแบบเดินเข้ามาวัดเลยได้ปะ
โอ้โห เอาแบบเชิงตึงอะไรเงี้ยไงแบบอยากรู้แบบสาวๆเขาแบบจะคมไหมอะไรประมาณเนี้ย
อืม แบบนี้มันแบบเหมือนแบบยืนรอมันแบบ ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่อะพี่
โอเคครับได้ครับ ขอโทษแล้วกันนะครับ อุ้ย อุ้ยขอโทษครับ พอดีแบบผมชอบเข้าหลังอะไรอย่างเงี้ย ขอโทษแล้วกันนะครับ
พี่โสดมากี่ปีแล้วคะพี่
อ๋อเร็วๆนี้ครับหวังนี้ครับ
อืม
ไม่กี่เดือนเองครับ
แล้วตอนนี้พี่มีคนคุยหรือเปล่า
ไม่มีเลยครับหาอยู่พอดีครับตอนนี้ แบบอาจจะเจอก็ได้ครับตอนเนี้ย
ทำไมพี่เสียงหล่อจังเลยอะเห็นแค่ได้ยินเสียงก็แบบอยากเห็นหน้าเลย
โอ้ เอาคือ อุ้ยไม่แตกอ่ะโปรปะเนี่ย
เจ็บเกินเจ็บเกินเจ็บเกิน
ขอโทษครับขอโทษ พอดีแบบผมชอบแบบวิ่งแรกแบบสวนแบบระยะจูบอะไรเงี้ยชอบจูบด้วย
อืม อืม
เอาละแต่โสดจริงใช่ไหมครับเดี๋ยวถ้าแบบ test เสร็จอะไรเงี้ยทักไปคุยเลยได้ปะ ไม่ใช่แบบเปิดมาโจ๊ะพึมมีผัวอย่างงี้ไม่ได้นะ
ไม่มีไม่มีโสดจริง
โอเค
แบบ
โอ้ยหาได้ใจละ
มีอารมณ์แบบคาสายก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย โอ้ อุ้ย โหนึกว่าป้ายรถเมล์นะ
โฟกค่ะโฟกค่ะ
เมื่อกี้แบบเหมือนป้ายรถเมล์เลยนะ
โฟกค่ะขอโทษค่ะ
เลือกทรงแบบยืนล้อโบกเลยอะ
อันนี้คือเอาจริงแล้วนะ
อ๋อแน่นอนจริงเหรอ
อืม ถ้าแพ้ทำอะไรเอางี้ดีกว่า
ฮะ
ถ้าแพ้ทำอะไรเอางี้ดีกว่า
บอกรักหนึ่งทีละกัน
ตึงเกินตึงเกิน
อุ้ย โอ้จะตายแล้วครับจะตายแล้วครับหมวกหลุดแล้วครับขอพันยาแป๊บนึงนะครับ
อ่ะให้พันยาหน่อยละกัน
เฮ้ยโอ้ดูเล่นดิดูเล่นดิใจเย็นครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขอพันยาก่อนดีใจเย็นดิครับ
ได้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  อุ้ย
อุ้ย
โอ้เกินเกิน
ขอโทษครับปืนมาลั่งขอโทษครับขอโทษครับขอโทษปืนมาลั่งครับ
เกินนะโอ้ เมื่อกี้ให้พันยาแบบ น่ารักเลยว่ะ
ปืนมาลั่งครับขอโทษด้วยนะครับ
ไม่แต่ทรงนี่พี่แบบมีคนสาวเยอะ
ไม่ครับไม่สาวไม่เยอะครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับสาวไม่เยอะ
แบบแลร้ายกาจ
ปึ๊บปึ๊บ เอียงซ้ายเอียงขวาปาดหนอง ปาดหนอง ทำไมเล่นคมจังครับ
นิดนึงค่ะนิดนึง
ผมอายุ17ครับ แบบ กินรุ่นพี่มันก็ไม่ผิดอะเนาะประมาณเนี้ย
เขาบอกกินเด็กนี่มันเป็นอมตะจริงว่ะคะ
ใช่ครับลองดูก็ได้ครับ
อยากลองขึ้นมาทันทีเลย อ
อุ้ยื
ม
โอ้ขอโทษครับขอโทษครับ
เกินเกิน
ยังไงดีนะชนะละอะไรดีนะ
ฮัลโหล ฮัลโหลได้เข้าไหมคะอันนี้คือ
จะได้เข้าดีไหมนะ
ได้เข้า
ฮัลโหลแนนครับ
ฮัลโหลค่ะได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับแบบเปิดกล้องอะไรอย่างงี้ได้แบบ ให้เห็นหน้าอะไรเงี้ย
ได้ค่ะได้ได้ได้
แบบจะได้รู้ไงแบบเล่นจริงนะอะไรประมาณเนี้ย
อืมได้ค่ะได้
โอเคป่ะครับ
ได้ค่ะเอา
เดี๋ยวขอ ID ไลน์หน่อยครับอ๋อโอ้ยทำไมใช้รูปโปรไฟล์ผมอะ
ก็เป็น FC ค่ะ
เฮ้ยมี FC ด้วยวะโทรไปได้เลยไหมครับ
ได้ได้ค่ะได้เอ้ยแต่ว่าเขินนะขอปิดกล้องแป๊บนึงได้ปะ
ว้า วว้าวโอเคครับ
โทรอะไรก็ได้ค่ะ
ว้าว
ฮัลโหลฮัลโหลค่ะ
ปึ๊บ
อย่าเพิ่งเปิดได้ไหมแบบเขินนะคุยแป๊บนึงได้ไหมคะ
คุยอะไรครับ
แบบ ไม่มีแฟนจริงเหรอ
ใช่ครับไม่มีแฟนครับ
อืมแล้วแบบปกตินี่คุยแบบนี้กับสาวๆบ่อยหรือเปล่า
ไม่ครับผมไม่ค่อยเล่นไลน์เท่าไหร่ครับอันนี้อาจจะเป็นแรกที่แบบโทรคุยอะไรเงี้ย
จริงเหรอ
เห็นแบบมา test clan อะไรได้แบบ เข้าทางอะไรเงี้ย
ใช่เหรอ เอ้าแล้วปกติเวลาสาวๆสาวๆมาแบบนี้ก็แบบคอแบบนี้ทุกคนเลยปะเนี่ย
หัวเราะอะไรครับ ไม่ครับอันนี้คนแรกครับที่ test ครับ
เชื่อได้เหรอ
ส่วนมากเขาจะแบบไม่ผ่านยิงไม่ผ่านอะไรอย่างงี้ครับใช่ครับ
อืม เชื่อได้เหรอใช่
ใช่ได้ครับ
อืม
ใช่ครับใช่ได้ครับ
เห็นพร้อมเห็นหน้ายังอะ
พอครับ
โอเคค่ะ อุ้ย
เออ
เปิด
โอเคครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะทุกคน ก็ test clan ก็ผ่านไหม test clan ผ่านไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรครับพี่
ทำไมแปลกๆวะ
อะไรพี่อะไรพี่ว่าไงพี่
แปลกวะ
เอา
แบบเวลาเขาพูดมีขำวะ
สรุปว่าผมผ่านไหมเนี่ยเมื่อกี้หนู test clan แล้วนะ พี่
ผ่านค่ะ
อ๋อผ่านนะครับโอเคครับก็โอเคครับก็ โอเคครับโอเคครับโอเคครับโอ้ยต่อยกล้องโอ้ยโอ้ยต่อยกล้องด้วยโอ้ยโอ้ยมันต่อยกล้องด้วยคนดูโอ้โหวางแล้วเรียบร้อยวางโอเคครับทุกคนครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยมันต่อยกล้องด้วยนะคนดูมันต่อยไป3รอบเมื่อกี้ก็โอเคครับบ๊ายบายฝากเพจด้วย
มอเตอร์โต
ฮะ
เพจมอเตอร์โต
โอเคเดี๋ยวให้เดี๋ยวผมก็จะขึ้นให้ตรงนี้ครับตรงนี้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 โอเคครับทุกคนไปแล้วครับบ๊ายบาย